เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนแล้วก็กลับมาเจอกันพบกันอีกเช่นเคยครับกับผม Pestizlit นะครับเราก็จะมาสุ่มผลฟาร์มทุก50 เลเวล The Series กันอีกแล้วนะครับ นั่นก็หมายความว่ามันจะเป็นภาคใหม่นั่นเองครับคุณผู้ชมแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมกันนะผมก็อยากบอกว่าคลิปนี้นะครับถ่ายทำค่อนข้างนานมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการอัดและก็การเล่นหรือว่าแม้แต่การตัดต่อนั่นเองครับคุณผู้ชมถ้าใครพร้อมแล้วก็อยากที่จะให้กำลังใจก็สามารถที่จะกดถูกใจแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนใครด้วยนะครับเอาล่ะพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยณเกาะที่1ก่อนที่ผมจะไปสุ่มผลนั้นนะครับผมก็ได้เจอเนี่ยกลุ่มคนใหม่นะครับหรือว่า newer นั่นเองครับคุณผู้ชมผู้ที่ไม่มีผมปีศาจเหมือนผมนั่นเองครับก็คือเลเวล1กันเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็นี่ทักทายเขาจากนั้นนะครับผมก็เริ่มไปทำ quest เลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเพื่อที่เราจะได้เนี่ยฟาร์มเลเวลอย่างง่ายดายครับจะสังเกตว่าตอนนี้ผมยังไม่เติมโค้ดคูณ2นะครับคุณผู้ชมรอผ่านไปอีกสักเล็กน้อยเราก็จะได้โค้ดคูณ2มานั่นเองนะครับคุณผู้ชมจังหวะนี้ผมขออนุญาตฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชม หลังจากที่ผมเลเวล15นั้นนะครับคุณผู้ชมผมก็ได้ออกเดินเรือนะครับเพื่อที่จะไปยังเกาะลิงนะครับและแน่นอนครับตอนนี้ผมใช้โค้ดคูณ2เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อที่เราจะได้สามารถต่อกรกับเจ้าลิงนะครับในเกาะลิงได้อย่างง่ายดายนะครับเพื่อที่เราจะได้อะไรนั่นเหรอ ในการวิ่งไปหาเกาะบาร์กี้ได้อย่างรวดเร็วนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าผมเริ่มที่จะเบื่อกับเกาะลิงเต็มทีแล้วเพราะว่าไหนเราจะต้องมาสุ่มผลอีกนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมต้องตัดสินใจเติมคูณ2นั่นเองครับ และแล้วไม่ทันใดนั่นเองนะครับผมก็ได้เลเวล30เป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมก็จะมุ่งหน้าไปยังที่เกาะบาร์กี้นั่นเองครับนี่ครับเราซื้อเรือจากนั้นก็มุ่งหน้าไปทางที่เกาะบาร์กี้กันเลยครับซึ่งอยู่ห่างจากไม่ไกลนั่นเองครับพร้อมแล้วไปกันเลย เมื่อถึงเกาะบาร์กี้เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมผมก็ตรงดิ่งเข้าไปที่รับ quest กันเรียบร้อยเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่เรารับ quest เสร็จแล้วนะครับเราจะต้องฟาร์มถึงเลเวล50นะครับซึ่งตรงนี้นี่เองครับที่เราจะได้สุ่มผลแรกครับเราจะได้กลับไปยังเกาะลิงที่เราจะสุ่มผลกันนั่นเองครับคุณผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปฟาร์มกันต่อเลยครับ และแล้วเราก็มาถึงเลเวล50 เป็นที่เรียบร้อยกันนะครับคุณผู้ชมซึ่งผมก็กำลังจะเดินไปขึ้นเรือนะครับเพื่อไปเทียบท่าไม่ใช่ไปเดินขึ้นไม่ใช่ไปท่าเรือเพื่อขึ้นเรือไปยังเกาะลิงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมพร้อมแล้วก็เราก็นี่เลยซื้อมานะแล้วก็ไปกันเลยต่อกันเลยครับคุณผู้ชมเอาละเราจะกลับไปที่เกาะลิงกันเลยนะครับ สูตรสุ่มผลที่ผมจะใช้ในการสุ่มครั้งนี้นะคือได้มาจากคอมเมนต์คลิปที่แล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็คือให้ไปยืนนี่เลยครับหลังคนสุ่มนะครับก็คือยืนหันหลังใส่กันนะครับจากนั้นเราก็กดสุ่มนะครับมาดูกันครับว่าเราจะได้ผลอะไรนะครับคุณผู้ชมเอาละนะนี่แหละเตรียมพร้อมตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่แบบนี้เลยครับคุณผู้ชมเรียนหันหลังตัวสุ่มนะครับ แบบนี้จากนั้นผมก็จะทำสุ่มนะครับมาดูกันนะครับว่าผมจะได้ผลอะไรและผลที่ได้คือนี่แหละครับผลที่ได้คือ ผลบาร์กี้ครับคุณผู้ชมก็ใช้ได้อยู่นะ เอาละใครที่มีสูตรดีกว่านี้ก็สามารถบอกผมได้เลยนะครับ บาร์กี้แสนอร่อยมันไม่ใช่บาร์กี้แสนอร่อยผลคอฟตั้งหากละแสนอร่อยนี่แน่เป็นยังไงล่ะโอ้โหเจ้าลิงเฮ้ยดูเอาดูดิครับนี่แน่ครับคุณผู้ชมผมแยกส่วนได้แล้วครับคุณผู้ชมเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไงเราก็อัพเลเวลหรือว่าอัพ stat ไปก่อนนะครับไม่ใช่อัพหรือไม่หรือแหละมันคือ stat นะครับคุณผู้ชมมันไม่ใช่เลเวลนี่เลเวลผมกำลังทำอยู่นี่เองโอเคครับคุณผู้ชมขออนุญาตตัดภาพไปก่อนเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมแล้วเราจะเกินไปในวันที่ไม่ใช่วันที่ในเลเวล100นั่นเองครับคุณผู้ชม ไว้จัดแป๊บเดียวก็เราก็มาถึงเลเวล100กันเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมซึ่งนี่นะครับคุณผู้ชมเลเวล100ที่ทะเลทรายนะครับคุณผู้ชมนี่ผมกำลังไปเทียบท่านะครับเพื่อที่ไม่ใช่ไปท่าเรือนะครับเพื่อที่เรานำเรือออกไปเทียบท่าที่เกาะลิงนั่นเองครับคุณผู้ชมพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยนะครับคุณผู้ชม สูตรที่ผมจะใช้ในการสุ่มผลในครั้งนี้นั่นก็คือนะครับเราจะวนรอบแท่นตัวสุ่มอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมนี่วนรอบไปครับรอบที่1นะครับแล้วก็ไปอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็วนรอบตัวสุ่มนะครับ1 2แล้วก็เอาละครับคุณผู้ชมถ้าพร้อมแล้วเราก็จะทำการสุ่มแล้วกันนะครับคุณผู้ชมมาดูกันครับว่าเราจะได้ผลอะไรผลที่เราจะได้ก็คือ ผลนกเหยี่ยวครับคุณผู้ชมหรือผลแฟนคอนนั่นเองครับคุณผู้ชม เก็บไว้ก่อนละกันยังไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่ครับคุณผู้ชมนั่นแหละเอาละทีนี้เราก็จะไปสุ่มผลกันต่อนะครับคุณผู้ชมเพื่อไม่การเสียเวลาไปเลยครับ การสุ่มผลในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมผมว่านะครับสูตรนี้ไม่ธรรมดาครับมันต้องได้ผลที่ดีเกินคาดนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือน่าจะเป็นผลสายโลเกียนะรอบนี้ครับอันก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องไปตีบอสลิงอย่างนี้ครับจากนั้นนะครับให้เรากลับไปที่ตัวสุ่มนะครับคุณผู้ชมแล้วเราก็จะไปทำอะไรต่อนี่นะครับเมื่อเรามาที่ตัวสุ่มนะวนรอบไปอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมจากนั้นก็นี่กระโดด1 2 3นะครับพร้อมแล้วก็ทำการสุ่มได้เลยครับคุณผู้ชมมาดูกันครับว่าเราจะสุ่มได้ผลอะไรกันนะครับคุณผู้ชมมาดูกันครับผลที่เราได้คือเฮ้ย ฮะคุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าครับ ผลทรายครับคุณผู้ชมนี่ไม่น่าเชื่อครับมันก็เป็นผลโลเกียนั่นเองครับ ทดสอบกันหน่อยแล้วกันนี่ เป็นยังไงล่ะครับคุณผู้ชมโอ้โหเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ลิงตีไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมนี่แหละคุณสมบัติดูคุณสมบัติของทรายโลเกียครับคุณผู้ชม เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปฟาร์มต่อกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับคุณผู้ชมเนื่องจากผมไม่ได้หายไปนานนะครับคุณผู้ชมเนื่องจากที่เราจะกลับมาอัดต่อเนี่ยผมก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นผมจะแถมให้อีกหนึ่งผลตอนเลเวล150เลยนั่นเองครับคุณผู้ชมกับสูตรที่เราจะต้องวิ่งรอบเกาะนะครับคุณผู้ชมเอาละพร้อมแล้วเราไปวิ่งรอบเกาะกันก่อนเลยก่อนครับคุณผู้ชม เอาละแล้วก็ครบหนึ่งแล้วเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับคุณผู้ชมเราจะมาสุ่มผลกันเลยนะครับมาดูกันครับว่าเราจะได้ผลอะไรครับคุณผู้ชมและผลที่เราจะได้ก็คือฮะเฮ้ยผลสั่นสะเทือนครับคุณผู้ชมสั่นสะเทือนจริงๆโอ้โหสีฟ้าเป็นแกวิวแวววาวแวบโอ้โห อย่างนี้ต้องเอาไปซ่อนครับคุณผู้ชมผมจะไม่กินนะครับให้เอาไปซ่อนนี่คือเป็นเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นผมจะเอาไปซ่อนไว้ตรงไหนดีนะเอาล่ะครับคุณผู้ชมไปดูกันหาที่ซ่อนก่อนนะครับคุณผู้ชมเพื่อที่ใครที่สามารถเข้ามาได้นะครับแล้วก็เอาผลนี้ให้เขาไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่หาผลอยู่นั่นเองครับคุณผู้ชมเนี่ยนะผมจะเอาไว้ช่อนใต้นี้แล้วกันนะครับเนี่ยเอาใต้นี้เลยกันนี้เอามาตรงนี้เนี่ยแหละ เอาไปไว้หลังกล่องดีกว่าเนี่ยเอาตรงนี้เลยครับคุณผู้ชมวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน และต่อเกาะมานี่ที่เราจะต้องมานั่นคือนี่เลยครับเกาะท้องฟ้านะครับซึ่งต้องเริ่มตั้งแต่เลเวล150เป็นต้นไปนะครับคุณผู้ชมนี่แล้วก็ผมก็โดนรุมอยู่นี่นั่นเองครับคุณผู้ชมโอ้โหโอ้ยโอ้ยเป็นอะไรที่แบบโอ้ยดีนะถ้าเกิดว่าเราไม่มีโลเกียเนี่ยเป็นอะไรที่ฟาร์มยากสุดๆเลยครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเอาละตอนนี้ผมขออนุญาตฟาร์มก่อนเลยแล้วกันนะครับ เสร็จภารกิจ quest จนนั้นนะครับผมก็ได้ออกเดินทางครับจากเลเวล175นะครับซึ่งก็สามารถออกเดินทางเรียบร้อยแล้วครับในขณะที่ผมเลเวล185นั่นเองนะครับคุณผู้ชมผมก็ได้นี่เลยครับคุณผู้ชมได้ไปหาอันนี้อาลองนะครับซึ่งผมจะไปดวลกับอาลองเพื่อที่จะเอาดาบของมันนั่นเองนะครับคุณผู้ชมที่เกาะมิเดียนแทวไปรับชมต่อเลยครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเสร็จแล้วเอ้ยนั่นแหละลากมา พายุทะเลทราย บอลลูนทะเลทรายยอ ไอ เป็นไงล่ะเฮ้ยเฮ้ยดาบสุดท้าย ดาบทะเลทราย <laughs> เรียบร้อยครับคุณผู้ชมโหนี่ไงเราได้มาเรียบร้อยครับคุณผู้ชมนี่ ดาบฟันฉลามของอาลองนั่นเองครับคุณผู้ชมโอ้ยนี่ไงอยู่ในกำมือเราแล้วนะครับคุณผู้ชม และแน่นอนครับเราก็ต้องมาฟาร์มต่อที่เกาะลอยฟ้ากันเช่นเคยนะครับกับ Dark Master นะครับซึ่งตรงนี้ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับหลังจากที่เราฟาร์มเสร็จเรียบร้อยครับเราก็ต้องนี่เลยครับไปต่อที่คุกอิมพอยดาวนั่นเองครับคุณผู้ชมแต่ก่อนอื่นเราขออนุญาตจัดการกับนี่เกาะลอยฟ้าก่อนนะ เสร็จจากเกาะลอยฟ้านะครับคุณผู้ชมเราก็ได้มุ่งหน้ามาที่นี่เลยครับคุกเอ็มโพดาวเป็นที่เรียบร้อยกันอย่างที่เราตั้งใจไว้นั่นเองครับคุณผู้ชมเราก็ได้เข้าไปนี่ครับทำการบวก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 ไปเรื่อยครับจนเลเวลถึง200นั่นเองครับคุณผู้ชมเอาละเสร็จแล้วก็มาถึงเลเวล200กันที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมเราก็ได้เวลาสุ่มผลนะครับคุณผู้ชมในจังหวะที่ผมสุ่มผลเนี่ยผมก็กดไปแล้วนะครับคุณผู้ชมปรากฏว่าครับเราเหลือเวลาตั้งนี่เลยครับครึ่งชั่วโมงครับหรือว่า30นาทีนั่นเองครับแต่ความจริงในจอมันเป็น29นาทีนะเอาก็1นาทีนะพลาดกันไป แต่แน่นอนครับผมขอสัญญาว่าจะมาสุ่มผลให้ดูอีกแน่นอนครับคุณผู้ชม แต่ต้องรอก่อนนะครับไหนๆก็มาแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะไม่เสียเที่ยวครับผมก็แวะมาดูนี่เลยครับผลสั่นสะเทือนผมยังอยู่นะครับคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะหายไปตอนไหนนะครับคุณผู้ชมเอาละครับเพื่อเป็นการรักษาสัญญาครับผมก็ได้กลับมานี่นะครับเพื่อที่จะทำการสุ่มผลให้ดูนะครับคุณผู้ชมแน่นอนครับสูตรผลผมในครั้งนี้ก็คือผมจะขึ้นไปเหยียบหัวคนสุ่มนะครับแล้วก็โดด1 2 3 4 5 แบบนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็เราก็มาสุ่มกันเลยครับแล้วผลที่ได้ก็คือโอ้โหไม่น่าเชื่อครับผลที่ได้ก็คือนี่เลยครับคุณผู้ชม ผลยางยืดหรือว่าผลลูฟี่นั่นเองครับคุณผู้ชม ทันใดนั้นนะครับ ผมก็จะได้เอาผลนี้นะครับไปไว้กับผลสั่นสะเทือนที่อยู่ข้างล่างครับปรากฏว่าผมเดินมาอ้าวมันหายไปแล้วครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนะครับ เราควรเก็บผลไว้กับตัวนะครับ คุณผู้ชมแล้วเราไปหาเพื่อที่เราจะไปแลกโลก 2 กันได้นั่นเองครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับโลก1ครับให้เราเก็บสะสมไว้ก่อนในตัวก่อนนะครับคุณผู้ชมเอาล่ะคุณผู้ชมเราเดินทางไปต่อกันนะครับ เพื่อที่เราจะฟาร์มเลเวลเป็น150นะครับในการสุ่มผลกันต่อ ในระหว่างที่ผมอยู่ในคุกเอ็มโพดาวนะครับคุณผู้ชมนี่เลยครับผมได้กำจัดนี่เลยครับเจ้า Warden ที่ชอบเบิ้ลรถเสียงดังครับคุณผู้ชมเมื่อกำจัดเสร็จเรียบร้อยครับเลเวลสูง250นะครับก็ได้เวลาออกไปสุ่มผลกันแล้วไปกันเลย เอาละครับเราก็มาถึงเกาะลิงไปที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมแล้วก็เราจะสุ่มผลกันนะครับสูตรสุ่มผลที่เราใช้ในการสุ่มผลในครั้งนี้นั่นก็คือครับไปที่หลังคนสุ่มนะครับจากนั้นนะครับเราก็กดสุ่มเลยครับแบบนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเอาละนะจากนั้นครับกดสุ่มเลยครับมาดูกันครับว่าเราจะผลอะไรเลยโอ้โหผลนี้เราจะได้ผลไฟครับคุณผู้ชมโอ้โหเอสมาเพงจากนั้นนะครับคุณผู้ชมผมได้ออกเดินทางครับมุ่งหน้าไปที่โคลอสเซียมนะครับซึ่งมีเสี้ยนหนามอยู่ตรงนั้นก็คือศัตรูตัวฉกาจของเรานั่นเองครับคุณผู้ชมพร้อมรับไปดูกันต่อเลยครับเมื่อมาถึงนี่ผมก็เลือกที่จะใส่มันไม่ยั้งเลยนะครับคุณผู้ชมนี่แหละครับเราก็ฟาร์มเวลไปทนเรื่อยๆครับคุณผู้ชมฟาร์มไปจน100เลยนะครับคุณผู้ชม เอาละครับเราก็เดินทางมาถึงเลเวล300 จนได้แล้วครับคุณผู้ชม แต่ว่าเนื่องจากว่านะครับผมเพิ่งจะสุ่มผลไปนั่นเองครับคุณผู้ชมไม่สามารถที่จะสุ่มผลได้มันเหลือประมาณ 30 นาทีเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่สิมันเหลือประมาณ 20 นาทีครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น 20 นาทีนี้ครับผมก็ต้องไปฟาร์มเกาะอากาดินูนะครับหรือว่าเกาะลาวานั่นเองครับคุณผู้ชมเอาละเดี๋ยวพอเลเวลถึงแล้วหรือว่าได้เวลาเราจะกลับมาใหม่นะครับ เราก็กลับมาที่เกาะลิงกันเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมนี่แหละมาถึงเกาะเรียบร้อยคุณผู้ชมสุ่มสูตรผลที่เราจะใช้ในครั้งนี้นั่นคือนะครับเต้นหน้าตัวสุ่มนะครับ จากนั้นเราจะทำการสุ่มผลกันครับ มาดูกันครับจะเป็นอย่างไร เฮ้ยเออเจ้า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  เฮ้ยเออเจ้าเออเจ้าเออเจ้ามาดูกันครับคุณผู้ชม ผลที่เราจะได้ก็คือ ผลที่เราจะได้คือ เฮ้ย เฮ้ย ดูนี่สิคุณผู้ชม ผลบาเรียครับคุณผู้ชมโอ้โห ก็ถือว่าเป็นการดีอยู่นะผลบาเรียนี่ก็คือเป็นบันไดนะครับบันไดใส่ไป ต่อไปได้ไกลมากเลยครับสำหรับบันไดนะครับคุณผู้ชมเอาละเราไปกันต่อเลยครับ จากนั้นผมก็ได้ออกเดินทางครับเพื่อมุ่งหน้าไปยังที่นี่เลยครับ จุดหมายของเรานั่นคือเกาะภูเขาไฟนั่นเองครับคุณผู้ชม ซึ่งเกาะภูเขาไฟเนี่ยครับก็จะมีบอสอยู่ด้วยนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คืออาคาตินูนั่นเองครับผู้ใช้แมกมาหรือลาวานั่นแหละประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้มุ่งหน้ามาที่เกาะใต้น้ำนั่นเองครับคุณผู้ชม ซึ่งเราจะไปเมืองใต้น้ำนั่นเองครับคุณผู้ชม ก่อนที่เราจะไปสุ่มผลกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เลเวล375 แล้วครับคุณผู้ชมผมยังติดค้างที่เลเวล350 อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมุ่งหน้าไปที่นี่ก่อนนะครับ จากนั้นเราถึงจะกลับมานะครับในเวลาที่ครบ 2 ชั่วโมงแล้วในการสุ่มผลได้นั่นเองครับ เมสไซบัลไลกันดิว ฮ่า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 เป็นยังไงล่ะเอาอีกเอาอีกนี่แน่เลเวลขึ้นแล้วฮ่าฮ่าเอาละครับคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปสุ่มผลกันนะครับคุณผู้ชมผมก็ได้แวะไปซื้อนี่เลยครับคุณผู้ชมหมัดคาราเต้นะครับคุณผู้ชมนี่มันเป็นหมัดมนุษย์เงือกนะคุณผู้ชม แล้วก็จะไปสุ่มผลกันแล้วนะครับคุณผู้ชมไปกันเลย และแล้วก็มาถึงจังหวะสุ่มผลนะครับโดยสูตรที่ผมจะใช้นั่นก็คือนี่แล้ววนไปครับ3 4แล้วก็ 5 แบบนี้ครับคุณผู้ชมเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาเต้นแบบนี้อย่า อย่า อย่าเอาละครับคุณผู้ชม ผลที่เราจะได้ก็คือผลที่เราจะได้ก็คือนี่เลยครับคุณผู้ชม อ่ะเอาไหมเนี่ยฉันสุ่มให้ <laughs> พวกนายไม่มีใครสนใจเลยเหรอนี่คือผลบาร์กี้เลยนะ สนใจหรือเปล่าล่ะอุ้ยสนใจไหมสนใจไหม <laughs> จากนั้นนะครับผมก็ได้กลับมาปาล์มต่อที่เกาะใต้น้ำอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมเพื่อที่เราจะได้สะสมเลเวลให้ครบนะครับแล้วเราจะได้ไปเกาะจากเกาะนี้กันนะครับคุณผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปลุยกันต่อเลยครับคุณผู้ชม แน่นอนครับว่าเมื่อเราถึงเลเวล 450 แล้วนะครับคุณผู้ชมเราจะต้องไปสุ่มผลกันครับก่อนที่เราจะสุ่มผลกันนั้นก็เรายังติดเรื่องของเวลานะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับผมจะไปฟาร์มต่อที่เกาะลอยฟ้าก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมซึ่งจะเป็นเกาะสุดท้ายก่อนที่เราจะเลเวล 500 นั่นเองครับคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปลุยกันต่อเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาทางนี้แล้วมันมาทางนี้แล้วเอ้ยโอ้โห เรียบร้อยครับคุณผู้ชม <laughs> เอาอีกนี่เป็นเนี่ยโอ้โหตายยากมากเลยอะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาละ ปั้งเอ้ยเรียบร้อยผมเนี่ยเรียบ และแล้วไม่นานนะครับผมก็เลเวลมาถึง 475 กันแล้วนะครับคุณผู้ชมจริงๆแล้ว476นะเอาละเราก็ลงจอดนี่เลยครับคุณผู้ชมมาคุยกับคนสุ่มหน่อยแล้วสุ่มแล้วนะครับทุกคนแล้วก็เฮ้ย เหลือ 8 นาที เอาล่ะทุกคนก็ได้เวลาสุ่มผลกันแล้วนะครับสูตรสุ่มผลก็ง่ายๆนะครับเพียงแค่เราเดินวนรอบ1รอบนะครับ2รอบ3รอบแบบนี้นะครับคุณผู้ชมจากนั้นนะครับก็มองหน้าคนสุ่มแบบนี้นะเอาล่ะนะแล้วก็มองไปออกนะครับคุณผู้ชมนาดูกันครับว่าเราจะได้ผลอะไร <laughs> และผลที่เราจะได้ก็คือเฮ้ย ผลไฟครับคุณผู้ชมโอ้โห โอ้ไม่นะ เอาละคุณผู้ชมก็สังเกตกันแล้วนะครับ ว่าตอนนี้ผมเลเวลจะ 500 แล้วนะครับคุณผู้ชมก็เราเหลืออีกผลหนึ่งที่เลเวล 500 นั่นเองครับคุณผู้ชมแต่ก่อนอื่นเลยครับ ผมต้องบอกไปว่า ผลส่วนเบอร์การสุ่มผลของผมนะครับ จะใช้ผลโลเกียคือเป็นผลทรายผลเดียวนะครับ ซึ่งผมไม่ได้เปลี่ยนผลเลยนะครับคุณผู้ชมก็มันค่อนข้างยากนะครับ หลังจากที่เลเวล 500 นะครับ ผมจะต้องทำการเปลี่ยนผลแล้วแหละเพราะว่านั้นไม่ไหวแน่นอนครับคุณผู้ชมเอาล่ะก่อนที่เราจะไปรับชมผลสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับหรือว่ากดติดตามก็ขอให้กดติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะได้มีกำลังใจทำต่อนะครับคุณผู้ชมเอาล่ะครับ ไปสุ่มผลกันต่อเลย ไปครับคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราจะไปสุ่มผลกันครับ ไปเลยเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่เกาะลิงกันเลยนะครับก่อนที่เราจะไปถึงเกาะลิงนะผมก็ขอสัญญาไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดว่าผมไปถึงเกาะลิงแล้วนะครับคุณผู้ชมสูตรสุ่มผลที่ผมสุ่มได้นะครับคุณผู้ชมผมจะต้องเปลี่ยนนะครับผลอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าเราสัญญากันไว้ที่เลเวล500เราจะเปลี่ยนผลในการฟาร์มนั่นเองครับคุณผู้ชมพร้อมเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าแต่ใช้สูตรอะไรดีนะ สูตรส่วนผมที่ผมจะใช้ในการสุ่มผลในครั้งนี้นั่นคือนี่เลยครับคุณผู้ชมตีบอสลิงนะครับตีนะหมัดหมัด ตีด้วยหมัดแล้วครับไปเลยครับคุณผู้ชมเราจะไปสุ่มผลกันทั้งนะครับแล้วก็วนรอบตัวสุ่มหนึ่งรอบนะไป ลงจอดเย่วนรอบตัวสุ่มครับคุณผู้ชม หนึ่งรอบครับคุณผู้ชมมองหน้าตัวสุ่มแบบนี้นะครับไปแล้วครับคุณผู้ชมมาดูกันครับว่าเราจะได้ผลอะไร ผลที่เราจะได้คือ ฮึบ ผลที่เราจะได้คือ ผลฟาคอนครับคุณผู้ชม แล้วผมก็ดันสัญญาว่าผมต้องใช้ผลนี้ฟาร์มด้วยนะครับคุณผู้ชมเอาละเพื่อไม่เป็นการผิดคำสัญญาครับคุณผู้ชม ผมก็จะกินแล้วนะเอาละคุณผู้ชมมาดูกันนะครับ ผมจะกินแล้วนะอีทเลย โอ้ยอร่อย มาแล้วครับคุณผู้ชม skill แรกก็คือนี่กลางตัวปีกแบบนี้ครับคุณผู้ชมเพื่อที่จะขายวินครับประมาณนี้เลย เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการสุ่มผลฟาร์มทุก 50 เลเวลนะครับคุณผู้ชมแล้วผมก็ได้เปลี่ยนผลการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมเอาละครับสนุกกันมากหรือเปล่าครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าอยากให้กำลังใจผมให้ทำคลิปต่อไปก็ง่ายๆ ด้วยการกดถูกใจนะครับแล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมครับกดถูกใจให้กันเยอะๆนะครับแล้วผมจะมาทำคลิปต่อไปให้ดูกันนะครับในตอนหน้านะครับตั้งแต่เลเวล500 ถึง 1,000 นั่นเองนะครับคุณผู้ชมพร้อมแล้วก็ขอบคุณรับชมที่รับชมและติดตามครับลาไปก่อนสวัสดีครับอ้ายเกือบตกกันเลย